ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็อยู่ในแอป Coinboss นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันแอปนี้มาอีกแล้วนะทุกคนสไตล์เดียวกันเลยนะครับเผื่อใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้เช่นเดิมเหมือนกันนะคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูละกันนะทุกคนการหาคะแนนนะทุกคนในแอป CashBot นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆคงเคยเห็นหน้าตาแอปแบบนี้เยอะแล้วแหละนะเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับในการ เล่นของเพื่อนๆอาจจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือไม่เหมาะเพื่อนๆก็ดูคลิปนี้ได้ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับอาจจะมีแอปหาเงินเยอะอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องเล่นก็ได้หรือถ้าใครยังไม่มีนะทุกคนลองดูแอปนี้ไปก่อนก็ได้มาลองดูกันนะครับตอนนี้ผมก็เพิ่งทำการดาวน์โหลดมาแหละทุกคนให้เพื่อนทำการกดคลิกที่เหรียญนะครับให้เพื่อนทำการกดทำการล็อกอินนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ coinboss นะครับให้เพื่อนทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ กดเข้าสู่ระบบนะครับล็อกอินผ่าน Google เท่านั้นหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปเรียบร้อยล็อกอินเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะได้รับนะทุกคนในส่วนของคะแนนจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนเพิ่มมาอีกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับการเล่นนะทุกคนจะมีอยู่สองแบบนะทุกคนเผื่อใครที่กำลังจะเล่นอยู่นะลองดูคลิปนี้ได้นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนในการถอนกันดีกว่านะครับการถอนขั้นต่ำตัวนี้จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนตัวนี้นะครับใช้ได้เพียงครั้งเดียวหรือถอนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะถ้าเราถอนครั้งที่สองขั้นต่ำนะครับจะเป็นอยู่ที่ยี่สิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับห้าสิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนแล้วก็สองร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน คะแนนสูงสุดเลยนะครับในแอป coinboss นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น คะแนนนะครับได้รับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของการหาคะแนนจะหาได้อยู่สองแบบแบบแรกนะครับจะเป็นการหาคะแนนตามเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนี่เชิญเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับสำหรับรหัสอ้างอิงตรงนี้นะครับจะมีเวลาในการกรอกอยู่ที่สามวันนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นให้เพื่อนนะครับใส่ตามนี้ได้นะทุกคน เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า สอง หก หนึ่ง นะครับหลังจากนั้นทำการกดคลิกส่งเพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่สามสิบคะแนนมาดูนะให้ทุกคนในส่วนของการหาคะแนนตามเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเป็นตัวแรกได้เลยนะเล่นเพื่อสร้างรายได้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่ะทำการกดคลิกอนุญาตไปก่อนนะ จะเด้งเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ด้วยทุกคนจะเด้งเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ การหาคะแนนเหมือนกันเลยนะทุกคนในแอปต่างๆที่ผมรีวิวมานะทุกคนไม่ใช่ การหาคะแนนแบบ ทั่วไปนะทุกคนก็จะเป็นการหาคะแนนคล้ายๆแอป Cashbot นะทุกคน Cat อี เอ็ม Easy Cash พวกนี้นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ พวกนี้ก็หาคะแนนคล้ายๆกันแอปก็คล้ายๆกันเลยมาดูนะทุกคนอะไรที่มีคะแนนเยอะๆบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูนะ อืมมีแอปใหม่ๆน่าเล่นเปล่าวะทุกคน จะมีไหมจะมีไหมต้องมารอลุ้นนะ อืมไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ละกันนะทุกคนตัวที่เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเอาตัวนี้นะ ทุกหนึ่งนาทีเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่สี่คะแนนนะครับก็ทำการกดคลิกที่ Pay Now ได้เลยนะครับหลังจากนั้นทำการกดคลิกติดตั้งนะทุกคนเพื่อเราจะทำการเล่นแล้วก็รับภารกิจเหรียญในเกมที่เพื่อนดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้เพื่อนกดไปที่เล่นเพื่อสร้างรายได้เหมือนเดิมกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะมันจะไม่เจอในหน้าหลักตรงนี้แล้วให้เพื่อนทำการกดคลิกที่รูปหัวใจนะครับจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้หลังจากนั้นให้ทุกคนอ่านเงื่อนไขดูนะทุกคนคะแนนทั้งหมดที่เราสามารถรับได้จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้าคะแนนนะครับในแต่ละนาทีนะครับเราจะได้รับครั้งละ สี่คะแนนนะครับกดคลิกที่ Pay Now นะครับมาลองดูนะว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนถ้าเรารอสักสี่นาทีนะไม่ใช่สี่นาทีหนึ่งนาทีนะทุกคนวิธีการเล่นก็เล่นตามเนื้อเรื่องได้เลยนะทุกคนไม่งั้นเราก็เปิดทิ้งไว้ก็สามารถรับได้เช่นกันนะพวกนี้นะครับเปิดทิ้งไว้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนค่อยๆเล่นไปเลยนะ นี่เฮ้ยง่ายว่ะทุกคนค่อยๆเล่นไปนะไม่รู้ว่าวิดีโอจะโผล่ขึ้นมาไหม กดต่อไปนะครับ รวมไปเรื่อยๆรวมไปเรื่อยๆทุกคน ค่อยๆรวมนะ โอ้โหง่ายว่ะเกมนี้เปิดทิ้งไว้หรือไปไหนก็ได้ทุกคนแค่ให้ครบหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ นี่กดคลิกเข้าไปกดคลิกเข้าไปทุกคนผ่านแล้วนะ อ่าเล่นต่อเล่นต่อ นี่รูปดอกไม้รูปรูปอะไรอีกทุกคน นี่กดคลิกไปได้เลยนะ ถ้าขึ้นนะครับสำหรับคะแนนจะขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนะครับจะมีโผล่ขึ้นมานะถ้าเราครบหนึ่งนาทีเรียบร้อยแต่ถ้าไม่ครบเราก็รอไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่เห็นไหมเราก็ได้รับเรียบร้อยนะทุกคนยินดีด้วยคุณได้รับอัญมณีเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลองดูการกดคลิกที่ แอป Coinboss ได้เลยนะว่าเราจะสามารถรับได้ไหมเราก็ได้รับเรียบร้อยนะทุกคนจะมีการอัปเดตโผล่ขึ้นมาแบบนี้กดคลิกกาออกอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้รับคะแนนโผล่ขึ้นมาแบบนี้จำนวนสี่คะแนนคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับการเล่นหาคะแนนนะทุกคนเมนูต่อต่อมานะทุกคนก็จะเป็นได้รับเพิ่มเติมตัวนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตละกันนะว่าการหาคะแนนครั้งนี้มันจะยากไหมจะง่ายไหมนะทุกคนแต่ก็ถือว่าง่ายใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกม Coinboss นะครับเป็นเกมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่คลิปหน้าจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมแล้วก็สามารถรับได้ไหมแล้วก็การเชิญเพื่อนอีกหนึ่งวิธีนะครับมาลองดูกันนะครับรหัสเชิญเพื่อนของผมนะครับก็จะเป็น เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า สอง หก หนึ่ง นะครับเพื่อนๆลองไปใส่ดูได้นะทุกครั้งที่เพื่อนๆทำการเชิญเพื่อนหนึ่งคนคุณจะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับเพื่อนของคุณนะครับกรอกรหัสอ้างอิงนะทุกคน แล้วก็จะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะตัวต่อมานะครับเมื่อเพื่อนๆนะทุกคนรับเหรียญนะทุกคนตัวนี้จะมีเหรียญไม่จำกัดเลยนะคุณจะได้รับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่เพื่อนของคุณได้รับนะฮะทุกคนถ้าเพื่อนของคุณนะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ สามสิบ เหรียญแบบนี้นะทุกคนอัตราการแลกเปลี่ยนก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคนลองไปเล่นดูได้เผื่อใครที่สนใจนะเกมพวกนี้ก็ทยอยอัปเดตโผล่ขึ้นมาเยอะมากเลยนะทุกคนมีให้เล่นทั่วไปเลยแหละนะทุกคนสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปหน้ามาอัปเดตการถอนนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่สิบบาทแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ